คนเดียวก็เหมือนแมวน้ำ
ค่ะออกไปแล้ว ค่ะออกไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะผู้ชมอีกครั้งหนึ่งเนาะเข้าสู่ลานการแสดงความสามารถนะซึ่งรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วเนาะอ่ะก่อนอื่นเลยค่ะพาทำความรู้จักกับน้องแมวน้ำของเรากันก่อนนะคะในรอบนี้พิเศษนิดนึงนะมีน้องแมวน้ำตัวเล็กค่ะออกไปวิ่งเล่นให้เราได้ชมด้วยนะคะซึ่งตัวนี้ก็เป็นลูกของน้องแมวน้ำนะจะเป็นตัวไหนเราแนะนำอีกทีนึงแล้วกันเนาะอ่ะแนะนำให้รู้จักกับน้องแมวน้ำสาวสวยเพศเมียค่ะนั่งอยู่บนแท่นเนาะทางฝั่งซ้ายมือของท่านผู้ชมนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะเป็นน้องแมวน้ำสายพันธุ์แอฟริกาใต้นะคะอายุของน้องประมาณ 20 ปีแล้วนะคะตัวนี้มีชื่อว่าน้องโบค่ะ และวันนี้มาพร้อมกับคุณครูค่ะนะคะ น้องโบ นะคะ ตัวเล็กๆด้วยนะหนูก็เป็นลูกของน้องโบนั่นเองเนาะ
เขาให้อาหารเลยถ้าทำดีก็แก้อาหาร
ตามแม่ออกไปนะคะอ่ะและสำหรับอีกหนึ่งตัวตัวเล็กสักนิดหนึ่งนะคะตัวนี้เป็นหนุ่มน้อยค่ะเพิ่งออกมาทำการแสดงได้ไม่นานเนาะอายุประมาณ 11 ปีเท่านั้นเองนะคะน้องๆเพศผู้สายพันธุ์อเมริกาใต้ตัวนี้มีชื่อว่าน้องซีซ่าค่ะ แล้ววันนี้มาพร้อมกับคุณครูพี่เฮงเฮงค่ะ โอ้โห แต่ละตัวเสียงปรบมือไม่มีตัวไหนยอมกันเลยนะอ่ะไปโชว์ความสามารถแรกกันเลยนะคะ ความสามารถแรกตัวไหนโชว์ก่อนละกันน้องโบนะสาวสวยมาพร้อมกับลูกกอล์ฟหนึ่งลูกค่ะโชว์ยังไงนะเดี๋ยวครูฝึกของเราจะโยนลูกกอล์ฟลงไปในน้ำค่ะโยนมาโยนทิ้งแบบนี้เลยนะลูกกอล์ฟจะค่อยๆจมน้ำค่ะความสามารถนี้น้องโบก็ นำลูกกอล์ฟขึ้นจากน้ำนะคะ แล้วเรามาดูกันสิคะว่าน้องโบจะเก็บขึ้นมาได้ไหมตอนนี้พร้อมแล้วนะคะน้องโบจ๋าไปเก็บลูกกอล์ฟเลย โอ้โห หาได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะความสามารถแรกเปิดมานี่ยากเลยนะท้าทายความสามารถของน้องโบมากนะคะโอ้ จะให้เจอความสามารถของน้องโบค่ะลูกกอล์ฟมาแล้วส่งให้ครูฝึกปรบมือให้น้องโบค่ะ โอ้โห
ลูกกูเฉย
ตัวเล็ก
ซีซ่า ตบมือแบบว่าเหมือนไปเล่นเองอ่ะดูน้องซีซ่าของเราโชว์บ้างนะคะอันนี้รับห่วงโชว์นะคะมีห่วงให้ทั้งหมด5ห่วงค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันรับแม่นขนาดไหนนะคะเตรียมตัวให้ดีนะซีซ่าพร้อมแล้วห่วงแรกสำหรับซีซ่า
ดูแล้วเนาะ
มาโอ้โห ไม่ธรรมดานะคะได้อยู่ได้อยู่ ห่วงไปแล้วห่วงต่อไป ห่วงสุดท้ายโอ้ เป๊ะมากนะคะ
ข้างหลัง
อ่ะ เดี๋ยวความสามารถต่อไปดูห่วงเล็กๆกันไปแล้วมาดูห่วงใหญ่ๆของน้องโบบ้างนะ
น้องโบน้องโบ
โชว์อะไรกันบ้างสามารถนี้เก็บลูกเทนนิสนะคุณครูบอกอ๋อเก็บลูกเทนนิสคุณครูบอกโอ้เก็บลูกเทนนิสก่อนนะน้องโบเก็บห่วงมาน้องซีซ่าเก็บห่วงมาแล้วนะน้องโบก็มาเก็บลูกเทนนิสใส่ตะกร้าก่อนนะ
ไอตัวเล็กก็ดื้อชิบหายเลยเนอะ
อ่ะเป็นยังไงคะพร้อมแล้วลูกแรกสำหรับน้องโบ โอ้โห ลูกแรกนี่เรียกว่าเทระบบใช่ไหมคะ เก็บมาได้แล้วใส่ลงในตะกร้านะคะอยู่ในตะกร้าเรียบร้อยแล้วหนึ่งลูกลูกที่สองเป็นยังไงบ้าง เครื่องเริ่มร้อนแล้วนะคะลูกต่อไป ลูกต่อไปได้ไหม โอ้ ยังได้อยู่ลูกสุดท้ายแล้วโอเค โอ้โห ห่วงให้กำลังใจดีเหลือเกินนะคะ เก็บลูกเทนนิสไปแล้วคราวนี้ค่ะมาดูห่วงกันบ้าง กระโดดบ้างดีกว่านะการกระโดดพฤติกรรมที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติเนาะแต่ว่าวันนี้ค่ะมากระโดดลอดห่วงโชว์สักนิดนึงนะ มีหนึ่งห่วงแล้วก็เก้าห่วงให้นะ เตรียมตัวให้ดีนะน้องโบ อันนี้ลูกน้อยนี่จะกระโดดด้วยใช่ไหมคะ เตรียมตัวไว้นะพร้อมแล้ว อย่างไม่พอ มีหน่วยก่อกวน ได้ไหมโบได้ไหมยังไงประจำที่ก่อนนะคะ กระโดดใจเย็นๆนะเดี๋ยวรอสักนิดหนึ่งนะคะ alert มากเลยนะเตรียมตัวนะน้องโบกระโดดลอดห่วง พร้อมแล้ว1 2 3ขับไปน้องโบ กระโดดโอ้ ไม่ธรรมดา ซีซ่านี่โอ้เต็มที่ทุกการปรบมือนะคะหนึ่งห่วงผ่านไปแล้วเดี๋ยวมาดูลีลาของเก้าห่วงกันบ้าง จะรอดหรือเปล่าโบ จะลากคนลงน้ำไหมเตรียมตัวให้ดีนะคะ พร้อมนะ เอาล่ะพร้อมแล้ว1 2 3 let's go น้องโบ ยังไงโอ้ อ่ะอีกสักรอบอีกสักรอบแล้วกันนะ
สายปัญญาเนี่ย
สักรอบแล้วกันเมื่อสักครู่นี้บางท่านถ่ายภาพไม่ทันค่ะ ตัวเล็กนี่ก็ไม่ห่างแม่เลย ซุปเปอร์ต่อไปนี่คือความน่ารักของเขานะคะเตรียมตัวให้พร้อมนะน้องโบพร้อมแล้ว1 2 3 let's go รอบสองสำหรับน้องโบ กระโดดได้ นะคะ ซีซ่า